สวัสดีครับเพื่อนครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูใบทุเรียนนะฮะตอนนี้ก็วันนี้คือวันที่ ยี่สิบ ธันวาปีหกหกนะครับ ยี่สิบ ธันวาปีหกหกนะครับ ทุเรียนที่นี่นะของพี่กบเนี่ย ใบเป็นอย่างนี้นะมีการแตกใบอ่อนแตกใบใหม่ขึ้นมาอ่ะไปดูนะครับต้นต่อไป เนี่ย ตอนนี้นะครับทุเรียนแตกใบอ่อนนะทั้งแปลงเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ อันนี้ใบเพิ่งเพชรสลัดแตกใบใหม่ขึ้นมาอีกแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เนี่ยแตกยอดมาแบบนี้เลย อ่ะ พาดูแบบ ทุกๆต้นเลยนะครับ อ่ะไปทางนี้ ไม่ใช่ต้นเดิมแน่นอนครับเพื่อนครับ นี่ครับ ไปดูต้นนี้บ้าง วันนี้ โอ้มัน ก็เป็น น้ำดำนะเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับแต่ก็แตกยอดอยู่นะครับ อ่ะไปดูทางนี้บ้าง นี่ ทั้งสองต้นเลยอันนี้ก็แตกนะครับนี่ นี่ก็แตกนะฮะ น้ำดำโมชีทั้งคู่นะครับ อ่ะโอเคผมจะ อธิบายนะครับว่า ทุเรียนหน้านี้นะครับ ใครที่ปลูกทุเรียนหน้านี้แล้วก็อาการของทุเรียนใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองคาต้นอยู่นะครับไม่ไปไม่มานะฮะ คือดูแล้วนะครับ จะงักงานอยู่งั้นนะครับเป็นทุเรียนเล็กนะฮะเป็นทุเรียนเล็กนะครับ อ่า ต้องพิจารณานะครับเพื่อนๆครับว่า ท่าน ให้ธาตุอาหารครบหรือเปล่านะครับ แล้วก็การดูแลการจัดการการให้ความชื้นการให้น้ำ เพียงพอหรือเปล่านะครับ การ เก็บเก็บกับเก็บ เก็บกักนะเก็บกัก น้ำความชื้นเนี่ยใต้ดินเนี่ยได้ดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ผมสังเกตเห็นนะฮะหน้านี้นะครับทุเรียนหลายแปลงเลยที่พี่กบผ่านไปนะฮะ มองด้วยสายตาก็ดีลงไปดูใกล้ๆก็ดีนะครับใบเหลืองนะครับต้นไซส์ขนาดนี้ใบเหลือง คือเป็นเหลืองไปเลยนะทั้งแปลงเลย นะ เอ่อนั่นคือหมายความว่า โอกาสในการที่จะ โอกาสในการที่จะทำให้ทุเรียนเติบโตนะครับ อย่างปกตินั้นนะก็ยากขึ้นนะครับล่าช้าขึ้นนะครับ เพราะว่าการทำทุเรียนนะครับว่าเวลาทุเรียนแตกใบอ่อนแตกยอดนะมันก็คือการเติบโตของของทุเรียนนั่นเองนะฮะ อ่านะครับ การเติบโตของทุเรียนนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าทุเรียนมัวแต่ใบเหลืองคือทุเรียนขาดธาตุอาหารน้ำไม่พอด้วยนะครับทั้งขาดธาตุอาหารและน้ำไม่พอนะครับอาจจะให้น้ำทุกทุกวันก็จริงหรือให้น้ำบ่อยก็จริงนะแต่ว่า ทุเรียนไอ้น้ำที่ให้ไปเนี่ยเขาเขาไม่ได้ไม่ได้เอาไปใช้ได้เต็มที่นะครับ เอ่อดังนั้นนะครับ เอ่ออาจจะเป็นเพราะปัจจัยของของทางดินด้วยนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็ยังเขียวอยู่นะฮะไม่เหลืองนะครับแต่ยอดยังไม่มานะต้นนี้แต่ว่าก็ยังดีกว่าใบเหลืองนะครับเพื่อนๆครับ เพราะนั้น เพื่อนๆที่ ปลูกทุเรียนแล้ว ใบเหลืองเลยสังเกตทุเรียนของตัวเองนะเพื่อนๆครับ อันนี้อันนี้ใบใหม่นะฮะอันนี้ไม่ใช่ใบใบแบบใบแก่แล้วยังเหลืองอยู่นะนี่ใบใหม่นะครับใบแตกเป็นใบเพสลาดนะครับ นี่นะพี่กบให้ดูก็ได้คุยนะให้ฟังว่า เพื่อนๆอาจจะต้องนะหา ธาตุอาหารให้เพียงพอนะครับใส่ธาตุอาหารทางดินให้เพียงพอนะครับแล้วก็ให้ทางใบด้วย นะพี่กบก็อยากจะมา บอกเล่าให้ฟังนะครับ ว่า ให้สังเกตทุเรียนเราให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าหน้านี้นะครับ ทุเรียนจะต้องใบเหลืองไม่ใช่ครับหน้านี้หน้าแล้งทุเรียนน่ะจะโตหน้าแล้งดีมากเลยถ้าทุเรียนได้ธาตุอาหารที่เพียงพอ แสงแดดเขาดีอยู่แล้วนะแสงเขาดีอยู่แล้วนะครับ แสงดีนะฮะสำคัญที่สุดเลย สีเขียวคลอโรฟิลที่อยู่ในใบสีเขียวนั้นนะเขา เขามีเพียงพอไหมนะครับอ่ามันก็จะต้องไปด้วยกันนะครับมีแสงมาสังเคราะห์เคราะห์อ่าอ่าสีเขียวเนี่ยก็คือสังเคราะห์แสงนั่นเองนะฮะแต่ถ้าใบเหลืองมันสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับ นะ วันนี้ก็พี่กบพาให้ดูนะครับทุเรียนของพี่กบเนี่ยแตกยอดนะครับแตกยอดดีมากเลยทั้งแปลงเลยนะครับนี่ ใบใหม่มาแบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ใบเหลืองนะครับ ถึงต้นยังไงแล้วแต่นะฮะยังมียอดมาให้เห็นนะครับแบบ มาดีมากเลยนะฮะก็ เพื่อนๆลองไปพิจารณาดูของเพื่อนๆบ้างนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ก็ เป็น วิธีพิจารณานะทุเรียนในเบื้องต้นว่า จะสมบูรณ์แค่ไหนยังไงในอนาคตนะครับ จะเติบโตหรือไม่ยังไงก็ดูดูจากตอนนี้เลยนะครับเพื่อนครับ โอเคนะครับ